เลิกกันเดือนกว่าแล้วค่ะ ผู้ชายอยากให้เราไปเจอคนที่ดีกว่า เลยปล่อยเขาไปทำยังไงถึงจะกลับมาค่ะ ทางแก้เลยครับ คนฉลาด จะเข้าใจว่าปัญหาลักษณะนี้เกิดจากหนึ่งครับ การเป็นคนเข้าถึงยากครับ สองคือเขาไม่เคยต้องหึงหรือหวง หรือห่วงอะไรในตัวคุณเลย สามครับ มันเป็นเพราะเขา ไม่เห็นอนาคตครับ เวลาคบหากับเราครับ เขารู้สึกว่ามันมองไม่เห็นอนาคต มันไม่มีความตื่นเต้นให้เขาต้องจินตนาการ เพราะอะไรครับ คุณไม่มีเทคนิคการขายฝันครับ การขายฝันใช่ไหมครับ ถ้าพี่ได้โบนัสสิ้นปีนี้เนี่ย เราน่าจะไปเที่ยวต่างประเทศกันดีกว่า เราน่าที่จะไปเที่ยว ต่างจังหวัดกันดีกว่า หรือถ้าโบนัสมันถึงเป้าจริงๆนะ ผมว่าผมจะซื้อทองให้คุณสักบาท หรือถ้าโบนัสของฉันเนี่ยถึงเป้าจริงๆเนี่ย ฉันว่าฉันจะซื้อนู่นนี่นั่นต่างๆให้กับคุณ คือมันเหมือนกับว่า เป็นการเซตให้คู่รักเนี่ยมีการจินตนาการถึงอนาคตที่ดีกว่าครับ ร่วมกับเราครับ ให้จินตนาการว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับ เมื่อมนุษย์คาดหวัง มนุษย์จะไม่อยากผิดหวัง เมื่อคาดหวังไปแล้วมันเลยจดจ่อและโฟกัสคุณคนเดียวครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อทำให้ตัวเองไปถึง ความฝันครับ เพื่อทำให้ถึงความฝัน คนจะยังคงโฟกัสคุณอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าคนมันไม่มีการโฟกัสคุณ มันไม่มีความหวัง มันไม่มีความฝัน มันก็จะฝันถึงคนอื่นแทนครับ ที่ไม่ใช่คุณ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้คุณจะต้องไปทบทวนในคอร์สสั่งรักครับ กับคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ